วิ่งสู่ความเป็นหนึ่งในมาตรฐานสากล กระทบไหล่นักวิ่งนานาชาติ ชิงถ้วยพระราชทาน พร้อมรางวัลเงินสดกว่า 2 ล้านบาท กับขอนแก่นมาราธอนนานาชาติครั้งที่ 10 ชาวไทยและชาวขอนแก่นพร้อมแล้วที่จะเปิดประตูบ้านต้อนรับทัพนักวิ่งจากทั่วทุกมุมโลกสู่มหกรรมการวิ่งขอนแก่นมาราธอนนานาชาติหรือขอนแก่น International Marathon นอกจากเส้นทางวิ่งที่ได้รับการรับรองจาก Association of International Marathon and Road Races หรือ AIMS แล้วท่านยังจะได้กระทบไหล่นักวิ่งจากประเทศต่างๆกว่า 40 ประเทศทั่วโลกขอนแก่นมาราธอนนานาชาติแบ่งกิจกรรมการวิ่งทั้งหมดออกเป็น 4 ประเภท คือประเภทมาราธอนระยะทาง 42.195 กิโลเมตร ประเภทฮาล์ฟมาราธอนระยะทาง 21.100 กิโลเมตร ประเภทมินิมาราธอนระยะทาง 11.550 กิโลเมตร และประเภทเดินวิ่งเพื่อสุขภาพระยะทาง 4.5 กิโลเมตรนอกจากนี้บนดินแดนแห่งอารยธรรมอีสานเรายังมีโปรแกรมที่จะทำให้ท่านได้เรียนรู้วัฒนธรรมที่สวยงามของชาวอีสานและชาวขอนแก่นไม่ว่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์อำเภอเวียงเก่ากราบนมัสการพระบรมสารีริกธาตุณวัดพระมหาธาตุแก่นนครเป็นต้นเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในจังหวัดขอนแก่นและภาคตะวันออกเฉียงเหนืออีกด้วยการแข่งขันครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนอย่างดียิ่งจากผู้สนับสนุนหลักได้แก่บริษัทปตท.จำกัดมหาชน สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.ผลิตภัณฑ์กีฬามิซูโน่ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.ธนาคารกรุงศรีอยุธยา และผู้สนับสนุนอื่นๆชาวจังหวัดขอนแก่นและคณะผู้จัดการแข่งขันขอเชิญชวนนักวิ่งทุกท่านเข้าร่วมเก็บเกี่ยวประสบการณ์สัมผัสนักวิ่งระดับโลกเป็นการแข่งขันที่มีนักวิ่งเข้าร่วมมากที่สุดในประเทศไทยเป็นประเพณีของจังหวัดขอนแก่นที่จัดขึ้นทุกปีและเป็นวันที่นักวิ่งทั่วโลกรอคอยวันอาทิตย์ที่ 27 มกราคม 2556 ณ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ขอนแก่นมาราธอนนานาชาติครั้งที่ 10